Controline ร่วมกับ เค้าเรียกผมว่าแมว จัดกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆเส้าหลินโดยเฉพาะ สุดยอดเจ้านายรวมพลังปกป้องน้องเหมียวจากเห็บหมัดกับ Controline for Cat กติกาง่ายๆในการร่วมสนุก ถ่ายภาพเก๋ๆของคุณกับน้องแมวพร้อมกล่องผลิตภัณฑ์ Controline สำหรับแมว ตามไปโชว์ภาพของคุณพร้อมกับเขียนชื่อของคุณและซุปเปอร์เหมียว พร้อมกับติด #Controline for Cat ลงใน comment ใต้โพสต์กิจกรรมในเพจ Healthy Pet Society เท่านั้นนะจ๊ะ 20 ภาพที่โดนใจรับรางวัลหมอนอิงลายเส้าหลินไปเลย รางวัลละ 1 ใบ แต่เดี๋ยวก่อน <laughs> พิเศษ 2 ภาพสุดจี๊ดรับรางวัลขวัญใจทีมงานเพจ Healthy Pet Society รับที่นอนแมวลายเส้าหลินไปเลย รางวัลละ 1 อัน ด่วนตั้งแต่วันนี้ถึง 27 พฤศจิกายนเท่านั้นนะครับ